เรามาดูความซนของเด็กคนหนึ่งนะคะ หนูคะทำไมหนูซนจังคะ คะ คุณเมง คุณเมงทำไมซนจังคะ ขอความกรุณาไม่ซนได้ไหมคะ ลิ เฮลิ แม่ถามทำไมซนจัง ฮะ ไหนยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานกันแม่บีบจมูก แม่บีบจมูก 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 ทำหน้าเป็นคุณยายอีกแล้วทำหน้าเป็นคุณยาย ทำหน้าเป็นคุณยาย ทำหน้าเป็นคุณยาย น้องตลก บอกก่อน มะลิซนมากค่ะ ไปละ รู้ว่ายายแต่งตัวจะไปเที่ยว